RIDDARA เปิดตัวกระบะไฟฟ้า 100% ครั้งแรกในไทย RIDDARA RD6 นิยามใหม่ของไลฟ์สไตล์ที่ไร้ขีดจำกัด RIDDARA ออโตโมบายประเทศไทย เผยโฉม RIDDARA RD6 รถกระบะไฟฟ้า 100%คันแรกของเมืองไทย ชูนวัตกรรม MAP หรือ Multiplex Attached Platform ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มรถยนต์ที่พัฒนาเอาจุดเด่นของรถกระบะ และรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาผสมผสานกันทำให้ RIDDARA RD6 มีความโดดเด่นทั้งในด้านการออกแบบสมรรถนะ และความอัจฉริยะในแบบฉบับของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยโครงสร้างตัวถังขนาดใหญ่ และมีความปลอดภัยสูง อีกทั้งยังมอบพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบาย และติดตั้งระบบความปลอดภัย และระบบช่วยในการขับขี่ที่ครบครัน พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่รองรับทั้งการเดินทาง และการทำกิจกรรมแบบ outdoor RIDDARA RD6 ให้สมรรถนะที่โดดเด่นด้วยอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 4.5 วินาที และแรงบิดสูงสุด 595 นิวตันเมตร มาพร้อมช่องจ่ายกระแสไฟตามมาตรฐานยุโรปขนาด 6 กิโลวัตต์ที่กระบะท้าย พร้อมระบบป้องกันการจ่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ทั้งในขณะจอดรถ ล็อกรถ ชาร์จไฟ หรือแม้กระทั่งขณะขับรถ นอกจากนี้ยังมาพร้อมการเชื่อมต่อและควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ทำให้สามารถควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ภายในรถจากระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟน RIDDARA RD6 มีให้เลือก 4 รุ่นย่อยได้แก่ รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ 63 กิโลวัตต์ และ 73 กิโลวัตต์ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ 73 กิโลวัตต์ และ 86 กิโลวัตต์ ขณะเดียวกันทาง RIDDARA ยังพร้อมสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผ่านการแนะนำผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆ ที่มาพร้อมนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย และให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าคนไทยเป็นหลัก รวมไปถึงการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจในทุกภาคส่วน เพื่อมอบประสบการณ์สูงสุดให้กับลูกค้า และสร้างการเติบโตให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย เพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางตลาดรถกระบะพลังงานไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย